สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนในเรื่องการก๊อปข้อมูลจากเครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่ง โดยผ่าน Apple ID ตัวเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อุปกรณ์จะต้องเป็นอุปกรณ์ของ ระบบ iOS แล้วก็มี Apple ID ตัวเดียวกันนะครับ สมมติว่าอาจารย์ทำรายงานในส่วนของ Mac นะครับ ไปทำรายงานในส่วนของ Mac เปิด Word ไว้นะครับ ในส่วนของ Mac นี่นะครับ อันนี้คืองานของอาจารย์ที่จะก๊อปมา แล้วอาจารย์ไปหาข้อมูลใน iPad สมมุติว่าอาจารย์เข้าไปที่ Safari นะครับ Safari โอเค Safari ได้ iPad แล้ว เดี๋ยวไฟสะท้อนนะครับ ไฟสะท้อนเปิดไปฝั่งโน้นดีกว่า อาจารย์อยากจะก๊อปข้อมูลในส่วนนี้เอาข้อมูลนี้บันทึกในส่วนนี้ก็แล้วกันนะครับ อาจารย์ก็คลิก แล้วก็ การคลิกนะ อาจารย์คลิกไว้ แล้วก็ คุมเลยนะครับ คุมเลย แล้วมันก็จะโชว์ นักเรียนเห็นไหม มันก็โชว์บอกว่าคัดลอกค้นหาการเลือกดูแปลภาษาคนในเว็บไซต์ นักเรียนก็กดคัดลอกครับ อันนี้เราคัดลอกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปวางใน Mac Cursor อยู่ตรงนี้นะ เราต้องการวางตรงนี้ เราก็กด Command V เห็นไหม ข้อมูลมันเห็นไหม บอกว่าข้อมูลกำลังมาจาก ข้อมูลมาจากไหน มาจาก iPad เห็นไหมครับ สะดวกไหม สะดวกสบายครับ อ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ดูอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์จะไปเอาตรงไหน อ่ะ อาจารย์จะเอาข้อ 3 บ้าง ข้อ 3 ตรงนี้นะ ดูอีกครั้งนะครับ กด แล้วก็คุมข้อความที่เราต้องการเอามา แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาคัดลอกด้านบน นักเรียนก็กดคัดลอก นะครับ แล้วก็มาตรงเครื่องนี้นะครับ มาตรงเครื่องนี้ เอาวางตรงนี้ใช่ไหมโอเคเซอร์ไปวางตรงไหนมันก็จะวางตรงนั้น แล้วก็กดวาง กดวางตัวนี้ก็คือ Command V เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ความสะดวกสบาย เพียงเสี้ยวนาทีเองนะครับ เสี้ยววินาทีเองนะครับ อย่าว่าเป็นนาทีเลย แล้วถามว่า เราจะค้นหาข้อมูลจาก iPhone แล้วมาใส่ Mac ได้ไหม ได้ เหมือนกับ iPad ตัวนี้แหละ แต่ทั้ง iPhone Mac ตัวนี้จะต้องมี Apple ID ตัวเดียวกัน อันนี้สะดวกสบายสำหรับคนทำรายงานในการศึกษาค้นคว้า รวมทั้ง ค้นจาก PDF ก็ได้นะครับ สมมติว่านักเรียนมี PDF อยู่PDF ตัวนี้นะ เดี๋ยวก่อน เครื่องมันกำลังเซตอยู่นะครับ เรียนปะโท เดี๋ยวนะ เครื่องมันกำลังเซตอยู่ อันนี้เป็นงานวิจัยของอาจารย์นะครับ งานวิจัยของอาจารย์ แค่นี้นักเรียนก็ไปก๊อปเลย เห็นไหมก๊อปแล้วก็กดคัดลอก มาดูตัวนี้ มาดูตัวนี้นะครับ มาดู Mac มาดู Mac บางเลย เห็นไหม เห็นไหมมาละ ง่ายนิดเดียวเอง แต่ปัญหาของการที่ว่าเราไอ้คัดลอกจาก PDF มาลงเนี่ย บางทีนี่ฟอนต์มันจะแตกต่างกัน เมื่อฟอนต์มันแตกต่างกันเนี่ย มันจะเป็นภาษาต่างด้าว นักเรียนนึกภาพออกไหม มันจะเป็นภาษาต่างด้าวไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีปัญหาอยู่ แต่ก็มีวิธีแก้อีกอันหนึ่งก็คือ เราจะใช้ ระบบไลน์ในการถ่ายรูปแล้วก็มีการคัดลอกจากรูปเป็นตัวหนังสือ ก็ได้นะฮะ จากรูปเป็นตัวหนังสือก็ได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปคลิปหน้าอาจารย์จะมาทำให้ดูว่าเราจะใช้ไลน์ก๊อปอย่างไรนะ เราจะใช้ไลน์ก๊อปอย่างไรนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ